ปราสาทนาโกย่าเนี่ยเขาบอกว่ายิ่งใหญ่มาก แต่เราจะเดินทางด้วยรถไฟจากนาโกย่าเนี่ยไปลงที่สถานีไหนล่ะ วันนี้พี่อ๋อยก็จะพาทุกคนเนี่ยไปหลงด้วยกันแฮ่ไม่ใช่ วันนี้พี่อ๋อยก็จะพาทุกคนไปดูวิธีขึ้นรถไฟไปลงที่ปราสาทนาโกย่าด้วยกัน และที่นาโกย่าเนี่ยเขายังมีงานแสดงแสงไฟสุดยิ่งใหญ่ ชื่องานนาบานะโนะซาโตะที่อยู่ในจังหวัดมิเอะแล้วจะนั่งรถไฟไปยังไง ไปลงที่ไหน เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปด้วยกันนะทุกๆคน
ตอนนี้เรามาถึงนาโกย่าแล้วก็พักที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากำลังเดินทางออกจากโรงแรมประมาณแปดโมงเช้านะครับ เพื่อไปที่สถานีรถไฟเพื่อจะไปปราสาท นาโกย่าแล้วก็จะไปเที่ยวงานแสดงแสงไฟด้วย แล้วก็ไปเที่ยวที่อื่นๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสถานีรถไฟก่อนเพื่อไปเช็คว่ามันเดินทางด้วยวิธีไหนได้บ้าง รถบัสได้ไหมเออหรือว่าเดินทางด้วยรถไฟอะไรประมาณแบบนี้ครับยังไงก็ตามมาเลยนะครับ ว่าจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันว่ามันต้องทำอะไรบ้าง
เราจะเดินเข้าไปที่สถานีเมเทสึนะทุกๆคนเราจะไปหาช่องทางว่าเราจะไปยังไง เดี๋ยวถ้าหลงไม่หลงค่อยว่ากัน
นี้เราเดินมาสักพักนะครับ เราก็มีเจ้าหน้าที่ที่ใส่ชุดสีกากีนะครับ แล้วมีปลอกแขนเหลืองๆเนี่ยเขาเดินมาหาเราเลยว่าจะไปเที่ยวไหนผมผมเลยบอกว่าเราจะไปนาโกย่า Castle นะครับ ก็คือปราสาทนาโกย่านั่นเองเขาก็เลยชี้มาว่าให้ไปทางนี้ข้ามถนนไปแล้วลงไปใต้ดินอีกทีนึงแล้วก็ลงไปซื้อตั๋วอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะ ไป subway ฮิกาชิยาม่าไลน์นะครับจำชื่อไว้เลย เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะครับลุย
ตอนนี้เราก็เดินตรงขึ้นบันไดเลื่อนไปเลย แล้วก็เดินตรงไปอีก แล้วก็ลงไปข้างล่างอีกทีหนึ่ง
จากป้ายตรงนี้นะครับ ถ้าเราลงมาตรงนี้เราก็จะเจอมุม ไอ้ที่กดน้ำนี่นะ เดินมาทางนี้นะครับ นี่มาทางนี้ เออ เส้นทางรถไฟที่เป็นแบบเลโก้ ดูแจ๋วดีว่ะ เออเว้ย ก็ใจทำเนี่ย เออ นี่ไง เนี่ยครับทุกคน ก็ตอนนี้มีรูปปราสาทด้วยนะครับ ก็สถานีที่เราจะไปลงเนี่ยคือ เอ็ม ศูนย์ เจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรา จะหาวิธีก่อนว่าเราจะไปยังไงเออ
ตรงบริเวณแถวนี้นะครับที่เรามาถึงแล้วเนี่ยเราหาเคาน์เตอร์ขายตั๋วไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถึงเวลาที่เราต้องกดไปมั่วๆแล้วนะทุกๆคน เอาน้องปุ้ย อ่านภาษาญี่ปุ่นเป็นเหรอเข้าใจเหรอ
ไม่เข้าใจหรอกค่ะหนูก็มั่วเอา อ้ายตั๋วออกมาแล้วค่ะ
<laughs> ตั๋วที่เรากดมาเนี่ยเป็นแบบ round trip นะทุกๆคน เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับเราก็ดูป้ายฮิกาชิยาม่านะครับเราลงมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอรถไฟเลยทุกๆคนเราก็สามารถขึ้นรถไฟได้เลย ต้องดูว่ารถไฟสายนี้เป็นรถไฟสายสีเหลืองนะเนี่ยตรงเนี้ยก็คือฮิกาชิยาม่านะครับแล้วเราก็จะเริ่มต้นเดินทางจากตรงนี้แล้วก็จะไปถึงที่ เอส สิบ แล้วเราก็จะต่อด้วย เอ็ม ศูนย์ ห้า เป็นรถไฟสายสีม่วงเพื่อที่เราจะไปลงที่ เอ็ม ศูนย์ เจ็ด ตอนนี้เราก็ลงจากสถานี เอส สิบ แล้วนะครับเราก็จะต้องไปหารถไฟสีม่วงให้เจอนะครับหาสัญลักษณ์รถไฟสีม่วงนะครับแล้วเราก็จะไปต่อขึ้นที่ เอ็ม ศูนย์ ห้า นะครับพอเราเดินมาถึงตรงนี้เราเห็นที่ต้นเสาตรงนู้นนั่นไงเป็นสัญลักษณ์รถไฟสีม่วงนะครับแล้วลูกศรบอกว่าให้เดินลงไปนะทุกๆคน พอเราเดินลงบันไดมาแล้วเราจะเจอลูกศรชี้ลงไปข้างล่างให้เราเลี้ยวซ้ายค่อยๆเดินนะเดี๋ยวหัวทิ่ม และตอนนี้รถไฟมาจอดพอดีเลยนี่ไงรถไฟสายสีม่วงอยู่ตรงนี้ จากนั้นเราก็จะนั่งไปแค่สามป้าย เอ็ม ศูนย์ ห้า เอ็ม ศูนย์ หก และลง เอ็ม ศูนย์ เจ็ด
เราลงจากรถไฟมานะครับเราก็เลี้ยวซ้ายมานะครับจะเจอป้ายนี้เลยเนี่ยนาโกย่าคาสเซิล ทางออกที่เจ็ดนะครับไปเลยลุย ก็เมื่อกี้เราซื้อตั๋ว ด้วยรถไฟสายสีเหลืองนะแล้วก็มาต่อรถไฟสายสีม่วงนะครับแล้วก็มาลงที่ เอ็ม ศูนย์ เจ็ด ซึ่งตรงนี้ที่เราเดินออกมานี่ก็คือทางออก ไปปราสาทนาโกย่านะครับ ออกมาเจอพอดีป่าวะ ไหนวะ
ตอนนี้ก็มีงงกันบ้างนะทุกๆคน
อ่ะเดี๋ยวเราดูแผนที่ก่อนนะครับ นั่นคือทางออกที่เราออกมานะอยู่ตรงนู้น
เอาละครับและตอนนี้เราก็เจอแผนที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินไปตามแผนที่แล้วเราจะเข้าไปเที่ยวที่ปราสาทนาโกย่ากันแต่เอ๊ะเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ก่อนดีกว่าป้ายสวยน้องปุ้ยบอกพอเราเดินเข้ามาเนี่ยต้องบอกเลยว่าชอบมากๆเพราะว่าเขาจัดสวนได้ดีมากๆแล้วก็ด้านขวามือเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยจะเป็นร้านค้าร้านอาหารทั้งนั้นเลยดูโซนดิจัดโซนนิ่งดีจริงๆเลยทุกคนไปชอบแล้วพอเราเดินได้มาหน่อยเราก็มาสะดุดกับร้านนี้นะครับทุกๆคนทุกคนดูอาหารสิโอ้ยน่าทานจริงๆเลยอ่ะโอ้เดี๋ยวกลับมาก่อนมึงโดนกูแน่ก่อนที่เราจะไปซื้อตั๋วนะทุกๆคนเราควรจะมาดูแผนที่ก่อนนะว่าเส้นทางไหนมันไปทางไหนตรงไหนมันมีจุดสำคัญอยู่ที่ไหนตรงเนี้ยสำคัญด้วยค่าเข้าที่นี่ก็คือห้าร้อยเยนนะทุกๆคนแต่ถ้าเราเอาตั๋วรถไฟมาแลกเนี่ยเราจะลดได้หนึ่งร้อยเยนทุกๆคนเราก็จ่ายเพียงสี่ร้อยเยนต่อคนเท่านั้นนี่ตามป้ายเลยอ๋อดีมากจะเห็นว่าปราสาทงดงามมากๆและตามที่เขาบอกจริงๆว่ามันยิ่งใหญ่จริงๆทุกๆคนโอ้ยตื่นเต้น จากการอ่านประวัติคร่าวๆของปราสาทนาโกย่าปราสาทเนี้ยเคยโดนถล่มจนเละไปแล้วนะตอนสงครามโลกครั้งที่สองนะทุกๆคนและได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่เมื่อปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ในตอนนั้นปราสาทนาโกย่าจึงเป็นปราสาทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นเลยทุกๆคนส่วนด้านหน้าทั้งซ้ายทั้งขวาก่อนเข้าไปที่ปราสาทนะครับก็จะมีร้านขายของฝากเพียบเลยเดี๋ยววันนี้ผมกำลังหาที่เปิดขวดติดตู้เย็นอยู่ไม่รู้จะมีหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนี่มันอยู่ตรงนี้ที่เปิดฝาขวดแบบติดข้างตู้เย็นกูเหมาหมดเลยถูกใจสายเมา
อันนี้เราเดินทะลุออกมาด้านหลัง เราก็จะเห็นด้านหลังของปราสาทนะครับ ตอนนี้เรามาเช้านะครับ จะสังเกตว่ามันย้อนแสงนิดๆเห็นไหม เนี่ยครับ พระอาทิตย์มาทางนี้เนาะ ทางปราสาท ด้านขวามือของเราจะเห็นว่ามันมีเงานะครับ แต่ก็สวยนะครับ เนี่ยครับ ดูมุมนี้ก็สวยนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูป เล่นมุมนี้ก่อน
เมื่อเราเดินมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะมาเจออาคารแสดงแกลเลอรี่นะครับ เป็นรูปภาพของช่างฝีมือที่ทำเกี่ยวกับงานไม้นะครับ แต่จะเป็นรายละเอียดอย่างไร ทุกคนก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะ และตอนนี้เราเดินมาเป็นตัวยูแล้วนะครับ เราจะมาเจอด้านนี้ของตัวปราสาทนะครับ และตรงนี้นะครับ เขาจะมีจุดให้เราถ่ายภาพด้วยนะครับ เนี่ยครับ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาถ่ายภาพเล่นกันก่อน ทีนี้เราก็จะไปกินชาเขียวรสเด็ดกันทุกๆคน บอกเลยมาที่นี่ต้องแวะร้านนี้นะ ถ้าเราเดินออกมาร้านนี้ก็จะอยู่ซ้ายมือ เราก็จะสั่งออเดอร์สองตัวนี้ ก็คือมัทฉะที่เป็นแบบไม่มีทองกับมีทอง เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันหมายถึงว่าอะไร แล้วก็ราคาก็ไม่เท่ากันด้วย เห็นไหม นี่คือถ้วยที่มีทองกับถ้วยที่ไม่มีทอง เราก็ไม่รู้ความหมายว่ามันคืออะไร แต่เราก็อยากสั่งมาลองทั้งสองถ้วยเลย ต้องบอกทุกๆคนเลยว่ามัทฉะนุ่มละมุนมาก ไม่มีขมเลยทุกๆคน จริงๆ ขอบอก
ชาเขียวไหมตอนนี้เราออกมาด้านหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินอาหารเที่ยงที่นี่ก่อน ค่อยออกไปเที่ยว โอเอซิส ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ช่วงเย็นก็จะไปงานประดับไฟนะครับ ยังชื่อมันยาว <laughs> เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็กำลังเลือกอาหารอยู่เนาะ สีสันน่ากิน
อร่อยมาก ร้านไอติมห่อทองคำเปลวอยู่ติดกับร้านที่เรากินอาหารเลย เห็นมันแปลกดี ก็เลยสั่งมาลองกินดู เออ รสชาติมันหวานแบบละมุนละมุนน่ะ แบบดีอ่ะ เออ ทุกคนต้องมาลองนะ บอกตรง ตอนนี้เราเดินข้ามถนนออกมาจากปราสาทนาโกย่านะครับ ฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ Oasis ยี่สิบเอ็ด นะครับ ทุกๆคน แล้วก็มาเจอจนได้นะครับ เราเดินมาประมาณ สอง กิโลเมตรนะครับ ทุกๆคน เหนื่อยชิบหาย นี่คือ Oasis ยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่เราอยากจะมาดู แล้วก็แค่อยากมาถ่ายรูปเท่านั้นเอง ไป ไปถ่ายรูปเล่นกัน
มาเที่ยวที่ Oasis ยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวผมขอสรุปอีกทีเนาะก็เราเดินทางจากปราสาทนาโกย่านะครับ ข้ามถนนข้ามฝั่งมาเลย เดินตรงมาก็ดู Google Map เอานะครับ ก็มาตาม Google เลยแล้วก็จะมาถึงนะครับ ก็เดินไกลหน่อยนะครับ วันนี้ก็คิดว่าอ่ามาเที่ยวที่ปราสาทนาโกย่านะครับ แล้วก็มาที่ Oasis น่าจะมีประโยชน์กับหลาย ๆ คนนะฮะที่อยากมาเที่ยวนาโกย่านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปงานแสดงแสงไฟนะครับ แล้วเดี๋ยวถึงที่นั่นไปขึ้นรถยังไง แล้วเดินทางไปยังไงต่อ แล้วที่นั่นมันสวยแค่ไหน เดี๋ยวตามไปดูได้เลยนะครับ ไปเลย
และตอนนี้เราก็จะไปดูวิธีการซื้อตั๋วเพื่อจะไปดูงานประดับแสงไฟนาบานะโนะซาโตะกันทุกๆคนตามมาเลย
ตอนนี้เราก็จะมาเจอที่ซื้อตั๋วนะครับ ไปคินเทสึไลน์นะครับ เนี่ยครับ อยู่ตรงนี้นะทุกคนก็มาหาซื้อได้ แต่ตอนนี้เราซื้อ one day trip มาเราไม่รู้ว่ามันใช้กับคินเทสึได้ไหมเดี๋ยวเราจะถามเจ้าหน้าที่ก่อน
เติมนี่
นี้เรามาที่ซื้อตั๋วนะครับ ตั๋วที่เราซื้อ one day trip มันเป็นคนละบริษัทของตั๋วที่เราจะไปขึ้นรถไฟเมทัสึนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องซื้อตั๋วใหม่นะครับ ส่วนตั๋วเก่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเพราะยังไม่รู้ว่ายังไง เราต้องซื้อตั๋วทั้งไปทั้งกลับนะครับ จะต้องขึ้นรถไฟไปต่อนึงเขาบอกงั้นเนาะ แล้วก็ต่อด้วยรถบัสไปอีกนิดนึงถึงจะถึง น่าจะประมาณนั้นนะที่เขาพูดให้ฟังนะ เดาเอา โอเค เดี๋ยวลองถามเจ้าหน้าที่ชัวร์ๆอีกทีนึงว่ามัน อ่าเราต้องจ่ายค่าตั๋วเท่าไหร่ ซื้อตั๋วแล้วนะครับ ไปกลับสองคนเป็นแพ็กเกจเนาะ คือนั่งรถไฟไปก่อน แล้วก็ขึ้นรถบัส แล้วก็กลับรถบัสขึ้นรถไฟ ก็ราคา เจ็ดพันสองร้อย เยน คนละเท่าไหร่วะ สามพันหกร้อย เยน <laughs> ทุกอย่างไม่มีถูกบอกเลย อ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปดูแสงไฟกัน
หลังจากที่เราได้ตั๋วแบบ round trip มาแล้วนะครับ เราก็ยังงงๆอยู่เลย แต่เธอคนนี้นะครับ มาช่วยเราไว้ครับ เธอน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ต้องขอขอบคุณเธอคนนี้มากๆนะครับ
ก็จะมาที่ track number one เขาบอกอย่างนั้นนะ เออ ใช่ อันนี้บอกว่า ถูกด้วย เอ้า เรามาขึ้นที่ป้ายนู้นนะครับ นู่น นู่น ป้ายหนึ่งนู่น นู่นนะครับ มาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้ว
ที่เราขึ้นคือสถานีที่หนึ่งนาโกย่า และเราก็จะไปลงที่สถานีสิบสองนากาชิมะนะทุกๆคน สถานีนี้เลยเราลงมาจากสถานีนากาชิมะแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปขึ้นรถบัสนะครับ รถบัสจอดอยู่นู่นแล้วทุกๆคน โอ้ยดีใจจังเลยรถบัสจอดอยู่พอดีเลยทุกๆคน ไปเราต้องไปขึ้นรถบัส อ้าว เฮ้ย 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 มึงจะไปไหน มึงรอกูด้วย เอ้า เวรกรรม ออกไปซะแล้ว
แม่งออกเลยไม่รอกูเลย
ก็ได้เวลาเขาไง
อ่ะ ทีนี้ดูเวลาที่
เชี่ยแบบว่า <laughs> ต่อหน้าต่อตา
เออมันแม่งแม่งวินาทีเดียวมึงก็ไม่รอกูเลยเนาะ อ่ะ อัน เดี๋ยวเราดูเวลาก่อนเนาะ มาถึงสถานีรถบัสแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเช็คก่อนเลยคือขากลับเนี่ยมันมีเที่ยวกี่โมงนะครับอันนี้สำคัญสุดเดี๋ยวเราต้องไปเช็คที่รถไฟด้วยว่าขากลับไปนาโกย่าเนี่ยมันมีเที่ยวสุดท้ายในกี่โมงเออต้องเช็คทั้งสองอย่างเลยนะเหมือนกันเดี๋ยวตกรถเนี่ยเราจะซวยเลยนะครับสำคัญเรื่องนี้นะ อ่าตัวนี้มีป้ายอยู่เนาะ for นาบานะโนะซาโตะเนี่ยคือที่ไปแสดงไฟนั่นแหละที่บอกชื่อมันเรียกยาวเนี่ยอันเนี้ยเราเดาว่าเป็นเวลาเนี่ยเก้า สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยสิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็มีตัวย่อยมาอีกก็คือสมมุติว่า สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ สิบหกจุดสามศูนย์ สิบหกจุดห้าศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยน่าจะใช่มั้ง เนี่ยคือเที่ยวแต่ละรอบที่ไปแล้วแล้วกลับอยู่ตรงไหนวะ เออ
ตอนนี้รถบัสมาตรงเวลามากเลยทุกๆคนสี่โมงห้าสิบตรงเป๊ะ และก็ควรดูด้วยนะว่ารถบัสคันนี้ข้างหน้าเนี่ยเขาเขียนว่านาบานะโนะซาโตะไว้ตรงนี้หรือเปล่านี่ตรงนี้ดูกันด้วยนะไม่ใช่ขึ้นคันผิดกันเด้อทุกๆคน
นี่คือที่เราจะไปนี่คือเที่ยวสี่โมงห้าสิบนาทีนะนะกำลังออกนะออกเลยไง ตรงเวลาเป๊ะเมื่อกี้พลาดเป็นไปคันแล้ว <laughs> นี่ เขารอแค่ประมาณห้านาทีแล้วเนี่ยออกแล้วเนี่ย สุดยอด เอานั่งรถบัสมาประมาณสิบนาทีเท่านั้นนะครับก็ถึงแล้วครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูไฟกันไปตอนนี้
ทุกคนสามารถเข้าไปดูงานประดับไฟที่ อี พี สิบเอ็ด ได้นะทุกๆคน ส่วน อี พี นี้เนี่ยผมจะให้ทุกคนเนี่ยรับชมภาพงานประดับไฟสวยๆ ที่ผมเก็บภาพมาไว้นะครับ ให้ได้ชมกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมย้อนไปดูตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนถึง อี พี เก้า ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ไว้เจอกันในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ทุกๆคน ไปแล้วเด้อ